ใช่
ครับ
อาจารย์ก็เป็นช็อตๆไปนะ
อ่ามาดูที่ตู้นี้กันดีกว่านะฮะทางเข้า
ค่ะตู้นี้ อันนี้ก็ ค่ะตู้นี้นะคะก็จะเก็บบัตรประจำตัวพนักงานในอดีตนะคะ
อื ม
ค่ะก็จะเห็นว่าท่านเหล่านี้อายุเยอะแล้วนะคะก็แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
สองเก้าอันนี้
นานมาก
ศูนย์สี่
ค่ะนานมาก
ห้าสิบสี่ปีถ้าถ้าเกิดคุณวิวัฒน์เสวตนนท์อยู่นี่อายุเก้าสิบกว่านะฮะ
โอ้ ไม่อยู่แล้วค่ะไม่อยู่แล้วค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในอดีตเนี่ยการส่งเสริมให้เด็กสนใจการออมก็ต้องมีของสิ่งล่อใจเนาะก็จะเป็นออกเป็นสแตมป์
อ๋อ ครับ อืม
ฝากเงินแลกสแตมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นี่เป็นเอกสาร
ครับผม
ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของพนักงานและนี่ก็เป็นปืนประจำกายซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีรถขนเงินเนาะที่จะเป็นการจ้างอ่ะพนักงานเราต้องไปขนเงินจาก
พกปืน
ใช่ต้องไปขนเงินจากคลังออมสินมาสาขาเอ้ยใช่หรือคลังจังหวัด
โอ้โห ครับ คลังออมสินคลังออมสินคลังจังหวัด
คลังจังหวัด มาที่สาขาหรือส่งจากสาขาไปคลัง
อืม ครับ
ก็จะต้องมีปืนนะคะ
สมุดออมสินเอาใครจำได้ฮะตอนเด็ก
ค่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เป็นรุ่นยุคของเครื่องจักรลงบัญชี
ๆอ๋อครับผม
อ่าจะเป็นเล่มน้อยๆถัดมาโซนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของประวัติความเป็นมาของธนาคารออมสินนะคะ
ครับ
ค่ะก็จะเป็นการนำเสนอว่าเรามีที่มาอย่างไรเริ่มต้นเนี่ย สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เราเป็นแบงก์ลีฟอร์เทีย
ครับ
ลีนะคะก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
อืม
ทรงเป็นประธานกรรมการ
อืม
ลีแปลว่าโตหรือใหญ่ในยุคสมัยนั้นนะคะในสำนักพระราชวังจะเรียกพระองค์ท่านว่าทูลกระหม่อมโต
อืม อืมครับผม
นะคะก็ลีคือพระองค์ท่านเทียมาจากเทียบอัศวลักษณ์นะคะ
อืม
ก็คือท่านนี้
อ๋อ
อ่าส่วนฟอเนี่ยค่ะเฟื้อพึ่งบุญก็เป็นมือซ้ายมือขวา
อ๋อนี่นี่คนนี้คนนี้คนเทียบ
มือซ้ายมือขวาของพระองค์ละกันนะคะ ก็จะเป็น
เจ้าของวัง
ประธานกรรมการเป็นกรรมการผู้จัดการและเป็นกรรมการ
เจ้าของทำเนียบรัฐบาลใช่ไหม ไม่เจ้าของเจ้าของทำเนียบหรือว่าบ้านพิษณุโลก
บ้านบ้านพิษณุโลก
บ้านพิษณุโลกนะครับ
ค่ะก็เป็น นายทหารที่สนิทกันนะคะ
ครับ
รีฟอร์เทียพอ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก พระองค์ขึ้นครองราชย์ก็
ฮะ
มีพระราชบัญญัติ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก
อ๋อ
ตั้งเป็นคลังออมสิน
อันนี้ใบจริงป่ะฮะ
จำลองค่ะ
ใบจำลองนะครับใบจำลอง
ทำไมถึงตั้งคลังออมสินเพราะสมัยที่พระองค์ท่าน ไปศึกษาที่ประเทศอังกฤษทรงเห็นว่าแบงก์
ฮะ
saving bank ของประเทศอังกฤษเนี่ยมีประโยชน์
ครับผม
ก็เลยนำมาเป็น แนวทางในการตั้ง
อืม
คลังออมสินของประเทศไทยนะคะ
อ่า
ส่วน
อันนี้คุณตาของพระราชินี
นะคะอ่าเรารู้จักนะคะก็เนี่ยค่ะในสมัยรเจ็ดออมสินเกิดในวัง
อ๋อ
รหก ให้เราเกิดในวังนะคะ
ครับ
สร้างให้เราเกิดในวัง เพราะว่าครั้งแรกเราสังกัดกรมพระคลังมหาสมบัติ
ครับผม
นะคะ พอสิ้นยุครหกใช่ไหมคะเรามาอยู่ในยุครเจ็ดทรงเห็นว่าถ้าอยู่ในวังเนี่ยออมสินก็ไม่โต
ครับ อืม
คนที่จะใช้บริการก็แคบใช่ไหมคะพอมารเจ็ดพระองค์ท่านก็เลย เห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับราษฎรทั่วไป ก็เลยมอบหมายมาให้กับเนี่ยค่ะรเจ็ดนะคะมอบหมายให้กับพระเจ้า
อ๋อกรมพระกำแพงเพชร
ใช่มาดูแล เพราะว่าท่านอยู่กระทรวงพาณิชย์และคมนาคม ดูแลไปรษณีย์
อ๋อดูแลรถไฟด้วย
ไปรษณีย์มีอำเภอทุกมีอยู่ในอำเภอทุกอำเภอทุกหัวเมืองดังนั้นเนี่ยคลังออมสินก็จึงไปสังกัด
ครับ
กรมไปรษณีย์โทรเลขคราวนี้ออมสินเข้าถึงประชาชนมากยิ่งขึ้น
ครับ
ขยายกิจการในยุคของรเจ็ดนะคะ
แล้วท่านคนเนี้ยฮะ
อันนี้เป็นผู้อำนวยการออมสินคนแรกเราอยู่เออเราเป็นคลังออมสินถึง
อืม
สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
ครับผม
นะคะมาในยุคของรัชกาลที่เก้า คณะรัฐมนตรีเห็นว่าหลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองเห็นว่าคลังออมสินน่าจะเป็นประโยชน์กับแผ่นดินในเรื่องของการคลัง
อืม
ก็จึงยกฐานะขึ้นเป็นธนาคารออมสินโดยมีท่านนี้เป็นผู้ เริ่มต้นในการที่จะรวบรวม
เอา
ทำเรื่องทำเรื่องเรื่องคลัง
แล้วสมัยก่อนเขาฝากถอนกันยังไงฮะ
ก็ฝากถอนในยุคของคลังออมสินก็เดินเข้าไปที่กรมไปรษณีย์เนี่ยไปรษณีย์ที่อยู่จะมีสาขาใช่ไหมคะ
อ๋อ
ที่เราเห็นปัจจุบัน
แต่ไม่เรียกเป็นแบงค์แค่นั้นเอง
ไม่เรียกเป็นคลังก็พนักงานไปรษณีย์กับออมสินเนี่ยจะใส่ใส่ชุดเหมือนกันแล้วก็นั่งกันคนละแผนกนะคะนั่งข้างๆกันแล้วก็พนักเอ้ลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ยเขาก็จะถามว่ามาฝากไปรษณีย์หรือจะมาฝากออมสิน
อืม อืม อ๋อครับผม
ฝากคลังแน่ฝากคลังแน่ไอเราก็เข้าใจว่านึกว่าฝากซื้อคลังของไปรษณีย์เปล่าเอากระปุกออมสินมาสมัยนั้นเรียกคลัง
ครับ
ฝากคลังก็คือเอากระปุกออมสินมาเปิดรับเงินฝากให้หน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
พอเรามายุคของธนาคารออมสินสองสี่แปดเก้าพรบสองพันสี่ร้อยแปดสิบ แปดสิบเก้าเนาะแต่ว่ามีผลบังคับใช้สองสี่เก้าศูนย์
ครับผม
เป็นธนาคารออมสินแล้วก็ตอนนี้ยังเป็นคลัง
นี่อยู่ตรงไหนคะนี่
คลัง อันนี้อยู่ตีนสะพาน พุทธ
ยังอยู่ไม่ไม่มียังมีมี
เชิงสะพานพุทธอาคารนี้น่าจะยังอยู่เนาะ
อ่า
แต่เป็นอาคารเช่าไงฮะออมสินไม่เคยมีที่อยู่เป็นของตัวเองเนาะตั้งแต่เราเกิดในวังนะคะตั้งแต่เราเกิดในวังมาเป็นคลังออมสินเราก็เช่าเข้ามาตลอด
น่าน่าไปเที่ยว ครับ
สำนักงานทรัพย์สินเนาะเสร็จแล้วเนี่ยค่ะพอเราเป็นธนาคารออมสินเนี่ยเราก็สังกัดกระทรวงการคลังนะคะ
อ๋อ
จากนี้มาแล้วก็มาลาดดำเนินก็ยังเช่าอยู่อาคารนี้ยังอยู่นะสี่แยกคอกวัวสำนักงานใหญ่เรานะคะมีสามชั้นแต่ว่า
ทุกวันนี้สาขาราชดำเนินใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นสาขาลาดดำเนินแล้วมีพิพิธภัณฑ์อีกแห่งหนึ่งด้วยอยู่โซนเนี้ยด้านล่างนะคะ
อ๋อ ครับผม
อันนี้เปิดให้ให้เข้าได้ได้ทั่วไปเลยนะคะจันทร์ถึงศุกร์
ครับ
อ่าเมื่อปีห้าสองเราไปเปิดไว้ อ่ะพอสำนักงานใหญ่ตรงนี้เต็มใช่ไหมคะเราก็มาซื้อที่ดินที่สะพานควายแห่งนี้ นะคะในยุคของท่านบุญชูจันทรุเบกษาเนาะ
เป็นทหารอากาศ
เป็นแปลงแรกที่ออมสินมีที่ดินเป็นของตัวเอง
อ๋อ
สำนักงานใหญ่
นี่ก็จะครบห้าสิบปี
ครบห้าสิบปีในวันปีนี้ค่ะ
มีไม่กี่วันนี่เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ย
พรุ่งนี้แล้วค่ะวันเกิดนะคะอาคารทรงไทยครบรอบห้าสิบปีนะคะ
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ อ่าอันนี้คือ
นี่เป็นกระปุกออมสินใบแรกของธนาคารเลยของคลังเลยนะคะคลังออมสิน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ จะเห็นได้ว่าทำจาก
แปดสิบ แปดสิบเอ็ดปีแล้ว
ทำจากโลหะแต่ว่าใช้กระดาษปิดทับซึ่งเนื้อกระดาษเนียนมากรุ่นนี้จะมีสีเหลืองสีเขียวและสีแดงสีแดงเนี่ยเขาจะสวยงามนะคะไม่เห็นรอยสนิมเท่าไหร่ ก็จะเป็นรุ่นที่ธนาคารนำมา
ตอนนั้นแจกที่
นำมาย้อนยุคแจก
ไปรษณีย์บางรัก แต่ก็ต้องอยู่ไปรษณีย์นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ช่วงนั้นเรายังไปเร่ร่อนที่อื่นอยู่นะคะเกิดไม่ทัน
ครับ